องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จัดโครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีพบประชาชน และโครงการส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมก้าวกระโดดสู่ตลาดแปรรูป Top Brand ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 รุ่นที่ 3 เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ที่โรงเรียนสายธรรมจันทร์ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีพบประชาชน และโครงการส่งเสริมอาชีพกิจกรรมก้าวกระโดดสู่ตลาดแปรรูป Top Brand ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 รุ่นที่ 3 พร้อมด้วยนายชัยทิพย์ กมลพันทิพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 3 คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนสายธรรมจันทร์ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พื้นที่อำเภอดำเนินสะดวก กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนอำเภอดำเนินสะดวก ร่วมพิธีเปิดโครงการ สำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ได้พบปะและเยี่ยมเยือนประชาชน อีกทั้งเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ร่วมแสดงความคิดเห็น และเพื่อให้บริการที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีและประชาชน ให้มีความใกล้ชิด โดยร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ จัดกิจกรรมเพื่อเยี่ยมเยือนประชาชน รับทราบปัญหาและความต้องการของประชาชน เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และพัฒนาท้องถิ่นต่อไป รวมทั้งยังให้บริการตัดผม บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ซ่อมเครื่องยนต์ขนาดเล็ก บริการตรวจวัดสายตา บริการด้านสาธารณสุข บริการให้ความรู้ด้านการประกอบอาหาร เพื่อเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน และกิจกรรมทำหมูส้ม เพื่อมุ่งเน้นให้ประชาชนได้รับบริการที่เป็นประโยชน์